กกลาโหมยันไม่ได้ปิดด่านชายแดนจังหวัดตากแค่สกัดอหิวาตกะโรคขอความร่วมมืองดใช้ช่องทางธรรมชาติ ด้านชกราชมนู ร่วมสาธารณสุขตำรวจฝ่ายปกครองออกรณรงค์หยุดการแพร่ระบาด วันที่ 23 ธันวาคม 2567 พลตรี ธนาธิปสว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหม เปิดเผยถึงด่านชายแดนไทยเมียนมาฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดตากที่มีการระบาดของโรคอหิวาตกโรคทางด้านหน่วยเฉพาะกิจราชมนู ร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจสาธารณสุขเกษตรจังหวัดปศุสัตว์จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนให้งดเดินทางข้ามไปมาตามช่องทางธรรมชาติ ท่าเรือข้ามฟากเพื่อความปลอดภัยในการแพร่ระบาดของโรคที่เกิดขึ้นในขณะนี้ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ กินอาหารปรุงสุก และงดความเสี่ยงในการทำกิจกรรมที่อาจจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้ ขณะที่ทางด่านถาวรยังคงเปิดตามปกติ และยังคงมีการส่งพืชผลทางการเกษตรได้ตามปกติ แต่ก็ต้องเข้าการตรวจของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่อาจจะติดมากับพืชผลทางการเกษตร ซึ่งประชาชนยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่เพิ่มความระมัดระวังในการที่อาจจะรับเชื้อเข้ามาสู่ร่างกายและแพร่กระจายได้ ทางด้านหน่วยเฉพาะกิจราชมนู โดยกองร้อยทหารราบที่ 433 รวมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน 303 ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด ตำรวจสภ.แม่สอด และโรงพยาบาลแม่สอดจัดกำลังลงพื้นที่หมู่บ้านติดแนวชายแดนได้แก่ตำบลแม่กา อำเภอแม่สอดจังหวัดตากหมู่ 3 บ้านแม่กึดใหม่หมู่ 10 บ้านใหม่ริมเมย และต่อแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากหมู่ 4 บ้านห้วยกะโหลก เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับโรคอหิวาตกโรคที่กำลังแพร่ระบาดในพื้นที่ฉวยโก๊กประเทศเมียนมารวมถึงแนะนำการป้องกันการติดโรคดังกล่าว โดยเน้นการรักษาสุขอนามัยส่วนการบริโภคน้ำและอาหารที่สะอาดรวมทั้งการสังเกตอาการเบื้องต้น ซึ่งจะสนธิกำลังกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และเข้มข้นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคในชุมชน